ครับมาที่ข้อ5นะครับ ข้อ5เขาให้3สมการมาเหมือนเดิมคือสมการแรกเนี่ยเป็น สมการแรกเป็น 2x ลบ 3y บวก z เท่ากับ8เราก็เขียน ไว้สมการแรก สมการที่2เป็นลบ x บวก 4y บวก 2z เท่ากับลบ4เป็นสมการที่2สมการที่3เป็น 3x ลบ y บวก 2z เท่ากับ9เป็นสมการที่3แก้3สมการ3ตัวแปรแก้ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้แก้สมการยังไงดี เราก็ต้องกำจัดทีละตัวแปรแล้วกัน กำจัดยังไง เราดูก่อนว่ามันมีข้อไหนที่ทำให้เรากำจัดได้2ตัวแปรไหม ข้อไหนดี มี2สมการไหนที่ทำให้เราลบกันแล้วหายไป2ตัวแปรหรือเปล่า ไม่มีถูกไหมเพราะฉะนั้น วิธีทำเวลาเราเจอ3สมการ3ตัวแปรที่ สัมประสิทธิ์มันเยอะๆเนี่ย ให้เรา จับทีละ2อัน แล้วก็ลบกันกำจัดไปทีละตัวแปรเลย ก็คืออันแรก ขั้นแรกเรากำจัด z ก่อน กำจัด z คืออะไร คือเราดูอันนี้สัมประสิทธิ์เป็น2เป็น2เหมือนกันถูกปะ เอาสมการที่3ตั้งลบสมการที่2เลย z ก็จะหายไปถูกไหม 3x ลบด้วยลบ x เป็นบวก x ถูกปะเป็น 4x ลบ y ลบ 4y เป็นลบ 5y ข้างหลังเท่ากับ9ลบด้วยลบ4เป็น13ถูกปะ ตั้งไว้เป็นสมการที่4จากนั้นเราจับคู่นี้ไปแล้วเราต้องจับคู่อื่นต่อกำจัด z ทำยังไง อันนี้เป็น2อันนี้เป็น2เหมือนกันอันนี้เป็น1สัมประสิทธิ์เป็น1เพราะฉะนั้นเราเอา2คูณสมการที่1เอา2คูณสมการที่1เป็น 4x ลบ 6y บวก 2z เท่ากับ16ได้ไหม จากนั้นเราดูสมการที่2 3 5มี 2z เหมือนกันหมดแล้วกำจัดอันไหนดี จับ เอา5ลบสมการที่2ดีไหม เอาสมการที่5ลบสมการที่2เหลืออะไร 4x ลบด้วยลบ x เป็น 5x ลบ 6y ลบด้วย 4y เป็นลบ 10y ถูกปะ 2z ลบ 2z หายไป16ลบด้วยลบ4เท่ากับ16บวก4คือ20แล้วดูอันนี้สมการนี้ เราสามารถดึง5ออกมาตัดกันได้ถูกปะเอา5หารตลอด เป็นอะไร เป็น x ลบ 2y เท่ากับ4เป็นสมการที่6ทีนี้เราได้ค่า x กับค่า y แล้วถูกไหม ดูที่สมการที่4กับสมการที่6มี2สมการแล้วก็มี2ตัวแปร คือ x กับ y แล้วก็ x กับ y มี2สมการ เพราะฉะนั้นหาได้แล้ว เอา4กับ6มาหา x กับ y ทำยังไงดีข้อนี้ ดูถ้าเกิดเราจะกำจัด y ตอนแรก มัน5กับ2ถูกไหม เราต้องเอา2คูณสมการที่4เอา5คูณสมการที่เอา5คูณสมการที่6ซึ่งมันหลายขั้นตอน เพราะฉะนั้นเรากำจัด x แทน x อันนี้เป็น 4x อันนี้เป็น x เดียว เพราะฉะนั้นเอา4คูณสมการที่6เอา4คูณสมการที่6เป็นอะไร เป็น 4x ลบ 8y เท่ากับ16ถูกไหม เป็นสมการที่7แล้ว จากนั้นเรากำจัด 4x ถูกปะ จากสมการที่4กับสมการที่7เอาอะไรตั้งดี เอา4ลบ7ไหม เอาสมการที่4ลบสมการที่7 4x ลบ 4x หายไป ลบ 5y ลบด้วยลบ 8y เป็นลบ 5y บวก 8y ถูกปะก็เป็น 3y เท่ากับข้างหลังคืออะไร13ลบ16เหลือลบ3ได้ y มาละค่าหนึ่งคือลบ1ได้ y มาละค่าหนึ่งคือลบ1จากนั้นแทน y เท่ากับลบ1ในสมการที่6แล้วกัน ในสมการที่6คืออะไร เป็น x ลบด้วย2คูณกับลบ1เท่ากับ4 x ของเราคือ2ถูกป่ะได้คำตอบมาแล้ว x คือ2ลบ2คูณลบ1กลายเป็นบวก2ย้ายไปลบเหลือ x เท่ากับ2ได้2คำตอบแล้ว x กับ y แล้วเพราะฉะนั้นหาค่า z ได้ถูกป่ะหา z ทำยังไงก็แทน x เมื่อกี้คือ2 y เท่ากับลบ1ในสมการไหนดี สมการที่1แล้วกัน เพราะว่าสัมประสิทธิ์ z มันเป็น1แทนเข้าไปก็ได้คำตอบเลยถูกปะเป็น2คูณกับ2ลบ3คูณกับลบ1บวก z เท่ากับ4 2คูณ2เป็น4ลบ3คูณลบ1เป็นบวก3บวก z เท่ากับ4บวกกันเป็น7ถูกปะย้าย7ไปลบเป็น z เท่ากับลบ3ได้คำตอบแล้วว่า x เป็นลบ2 y เป็นลบ1 z เป็นลบ3ก็เขียนตอบ2ลบ1ลบ3เรียบร้อยแล้วสำหรับระบบสมการนี้ จากนั้นไปข้อที่6ข้อที่6 ข้อที่6ก็มี3สมการเหมือนกันมี x ลบ y บวก 2z เท่ากับลบ3 y ลบ 3z เท่ากับ5แล้วก็ x บวก 4y ลบ 8z เท่ากับ17ก็เขียนเลเวลไปเป็นสมการที่1 2 3ทำยังไงดีข้อนี้ ทำยังไงดีระบบสมการนี้ เราดูที่สมการที่2ก่อน มันมี y ลบ 3z ถูกปะมันไม่มี x เพราะฉะนั้นถ้าเราเอา1กับ3มากำจัด x เนี่ยก็จะเหลือ y กับ z แล้วก็จะได้สมการที่ หาคำตอบได้ถูกปะเหลือแค่ y กับ z 2สมการหาคำตอบได้เพราะฉะนั้น เราเอา3ตั้งลบด้วย1แล้วกัน เพื่ออะไรเพื่อ กำจัด x 3ตั้งลบ1 x ลบ x หายไปถูกปะ 4y ลบด้วยลบ 1x เป็น 5y ลบ 8z ลบ 2z เป็นลบ 10z ข้างหลังเหลืออะไร17ลบด้วยลบ3เป็น20เอา5หารตลอด เป็นอะไรเป็น y ลบ 2z เท่ากับ4ถูกปะตั้งให้เป็นสมการที่4จากนั้นเราก็มาดูสมการที่2กับสมการที่4มันมี y มี y เหมือนกันมี z เหมือนกัน แล้วก็มี2สมการ หาคำตอบได้แล้วถูกไหม มี2สมการหาคำตอบได้ ทำยังไง เอาสมการที่4ตั้งลบ2เลย y ลบ y หายไปถูกปะลบ 2z ลบด้วยลบ 3z ก็กลายเป็นลบ 2z บวก 3z ก็คือ z ถูกปะข้างหลัง4ลบ5เป็นลบ1ได้คำตอบแล้ว1ตัวคือ z เท่ากับลบ1จากนั้นแทน z เท่ากับลบ1ลงไปในสมการที่4แล้วกัน แทน ในสมการที่4ข้างบนนี้คืออะไร y ลบ2คูณกับลบ1เท่ากับ4เราได้ y เป็นอะไร y เป็น2ได้ y มาละค่าหนึ่ง ได้ y กับ z มาละ จากนั้นเราก็แทน y กับ z z ของเราเมื่อกี้เป็นลบ1ถูกปะ ได้มา2ค่าแล้วหาค่าที่3ได้แล้วก็แทนลงไปในสมการไหนสมการ1แทนใน1อะ แทนใน1หา x ถูกปะ x ลบด้วย y y เป็น2บวก2 z เป็นลบ1เท่ากับลบ3 2คูณลบ1เป็นลบ2ลบ2ลบ2เป็นลบ4ลบ4ย้ายไปเป็นบวก4ถูกปะได้ x เท่ากับ1เรียบร้อย เพราะฉะนั้นได้คำตอบว่า ระบบสมการนี้ตอบอะไร ตอบ 1 2 -1 เรียบร้อย เสร็จข้อนี้ เสร็จข้อ 6 แล้วนะครับ ตอบ 1 2 แล้วก็ลบ1ไปที่ข้อ 7 ข้อ 7 ก็ให้มาอีก3สมการคือ x บวก y เท่ากับ 2 สมการแรก x บวก 3y บวก z เท่ากับ 5 เป็นสมการที่ 2 3x บวก y ลบ z เป็นสมการที่ 3 เท่ากับ 3ข้อนี้แก้ยังไง เราดูสมการแรกมันมี x กับ y ถูกปะ2ตัวแปร เพราะฉะนั้นเราเอา 2 กับ 3 มากำจัด z ออกไป กำจัด z ออกจาก 2 กับ 3 เหลือ x กับ y ถูกปะเป็นสมการใหม่ขึ้นมา แล้วเราก็ไปแก้กับสมการที่ 1 ก็ได้ค่า x กับ y แล้วทำยังไงกำจัด z ก็เอา2บวก3เลย เป็น 4x บวก 4y 4x บวก 4y เท่ากับ 8 เอา 4 หารตลอดได้ x บวก y เท่ากับ 2 เป็นสมการที่ 4 อันนี้ 4 หารตลอด ถูกไหมได้สมการนี้ออกมา จากนั้นทำไงต่อ เอา 4 กับ 1ปรากฏว่าเราได้ว่าอะไร เราได้ว่ามันเป็นสมการเดียวกัน ได้ว่าสมการที่ 4 เท่ากับสมการที่ 1 เพราะฉะนั้นเราหา x กับ y ได้ปะจาก 2 สมการนี้ไม่ได้ เพราะมันเท่ากัน เพราะมันคือสมการเดียวกัน แสดงว่าอะไร แสดงว่าเราต้อง กำจัดตัวแปรอื่นแทน สมมุติเรากำจัด x ต้องกำจัด x กำจัด x จากสมการที่ 2 และ 3 ทำยังไง กำจัดจาก 2 ก่อน เอา 2 ลบด้วย 1 เลย เป็นอะไร เป็น 2y บวก z เท่ากับ 3 ถูกไหม ตั้งเป็นสมการที่ 5 เอา 2 ลบ 1 ถูกปะ เหลือนี้ จากนั้น เอา 1 คูณ 3 ก่อน เป็น 3x บวก 3y เท่ากับ 6 เสร็จแล้วเอา 3 มาลบกับสมการนี้ เอา 3 มาลบ 3 ลบ อันนี้เป็นสมการที่ 6 นะ 3 ลบ 6 ได้อะไร 3 ตั้งลบด้วยสมการที่ 6 เหลือ 3x ลบ 3x หายไป บวก y ลบ 3y เป็นลบ 2y ลบ z เท่ากับ ลบ 3 ถูกปะ เอาลบ 1 คูณตลอดได้เป็น 2y บวก z เท่ากับ 3 เป็นสมการใหม่สมการที่ 7ทีนี้ ได้ว่าอะไร ได้ว่าอะไร ได้ว่าสมการที่5กับ7ก็ยังคงเหมือนกันอยู่5กับ7ก็ยังคงเหมือนกันอยู่ ถูกไหม ทำยังไงต่อดี ทำยังไงต่อดีให้เวลาคิด สมการนี้ เราจะแก้ยังไงเราทำมา2วิธีแล้วยังไม่ได้เลย เราจะแก้สมการนี้ยังไงดี แก้ระบบสมการนี้ยังไงดี แก้ได้หรือยัง ได้หรือยังเอ่ย เมื่อเรากำจัด z ก็หาไม่ได้กำจัด x ก็ยังหาไม่ได้เราลองมากำจัด y กำจัด y จากสมการที่2และ3ทำยังไงเอา3ลบ1ถูกปะก็ y หายไปเป็น 2x ลบ z เท่ากับ1เป็นสมการที่8จากนั้นกำจัด y จากสมการที่2ทำยังไง เอาสมการที่6เมื่อกี้6อันนี้คือที่เราคูณ3แล้วเอามาลบกับสมการที่3 2ถูกปะ 3y กับ 3y ก็จะหายไปเหลือเป็น 2x ลบ z เท่ากับ1ก็ได้อีก2สมการซึ่งเราได้ว่ามันเท่ากันอีกแล้ว เท่ากันอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า ระบบสมการนี้อะไร ระบบสมการนี้ มีคำตอบเป็นอนันต์ชุด ถูกปะคือไม่สามารถแก้ระบบสมการได้ ระบบสมการนี้ไม่สามารถแก้ได้ก็คือไม่สามารถหาคำตอบ ไม่สามารถหาคำตอบของระบบสมการนี้ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมี พอเราเอามาลบกันเนี่ย มันจะได้เป็นสมการที่ซ้ำกันถูกปะพอเอา2มาลบกับ3ได้สมการ ได้เป็นสมการ1ที่ซ้ำกันตั้งแต่ตอนแรกเลยเนี่ย ปรากฏว่า เขาให้สมการซ้ำมา แสดงว่ามันมีความจริงมันมีแค่2สมการ ถูกไหมคือสมการที่2กับ3เพราะ1เนี่ยมันเกิดจากเอา3บวกกับ2ถูกปะที่ตอนแรกเราทำ1กับ1กับ4มันเหมือนกัน1กับ4มันเท่ากัน เพราะฉะนั้นจะได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เขาให้มา3อันเนี่ยมันไม่จริง อันแรกเนี่ยไม่ใช่ อันแรกมันเกิดจากเอา3มาบวกกับ2เพราะฉะนั้นสมการที่จริงคือมีแค่2สมการ คือสมการที่2กับ3แต่มี3ตัวแปร เพราะฉะนั้นหาไม่ได้ถูกปะ ไปข้อที่8ข้อที่8ให้มา4สมการเป็นสมการแรก 2x บวก 2y บวก 3z บวก 2t เท่ากับ11สมการที่2เป็น x บวก y บวก 2z บวก 2t เท่ากับ6เป็นสมการที่2แล้วก็ 2y บวก 5z บวก 2t เท่ากับ5สมการที่3และ x บวก y บวก 3z บวก 4t เท่ากับ1เป็นสมการที่4แก้สมการยังไงดีระบบสมการนี้ เราจะแก้สมการยังไงดีวิธีแก้ทำยังไง เราก็ค่อยๆมาไล่ดูเลย ว่า อันนี้เป็นบวก x บวก y บวก x บวก y ถ้าเราเอา4ลบ2เนี่ย เราจะกำจัดทั้ง x กับ y ได้เลยถูกปะ กำจัดได้ทั้ง x และ y แล้วอันนี้มันก็เป็น 2x บวก 2y เราเริ่มทำเอา4ลบ2เลย4ลบ2 x กับ y หายกันถูกปะเหลืออะไรเหลือ z บวก 2t เท่ากับลบ5เป็นสมการที่5จากนั้นเราทำยังไงต่อเราเอาสมการที่2คูณ2แล้วไหม เอาสมการที่2คูณ2เป็น x บวก 2x บวก 2y บวก 4z บวก 4t เท่ากับ12เป็นสมการที่6จากนั้นนำ6ลบ1สมการที่6ลบสมการที่1เหลือ 2x กับ 2y หายไป เป็นเหลือ z บวก 2t เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ1ปรากฏว่าอะไร ปรากฏว่าเราได้อะไรขึ้นมา เอา2คูณกับ2เป็นอันนี้ถูกไหม แล้วเอา6ลบ1 6ลบ1เป็นอันนี้ เราได้ว่าสมการที่อะไร สมการที่5กับสมการที่5กับ7ขัดแย้งกันถูกปะเพราะอันนี้ข้างหน้ามันเหมือนกัน คือ z บวก 2t แต่ข้างหลังมันไม่เหมือนกันเป็นลบ5กับ1เพราะฉะนั้น ระบบสมการ นี้ ไม่มีคำตอบ ไม่มีคำตอบคืออะไรสมการนี้มันไม่เป็นจริง ระบบสมการนี้ไม่เป็นจริง เพราะว่าอะไรมันเกิดข้อขัดแย้งถูกปะ เราได้2สมการแต่มันไม่เท่าข้างหน้าเท่ากันแต่ข้างหลังไม่เท่ากัน เกิดข้อขัดแย้งขึ้นระบบสมการนี้จึง ไม่เป็นจริง เวลาเราทำเนี่ยเราก็กล้าๆเขียนไปเลยถ้าอันไหนเรารู้มา ถ้าอันไหนที่เราหาไม่ได้อะหาไม่ได้จริงๆนะหมายความว่าสมการมันขัดแย้งกันหรือมันผิดอะเราก็เขียนไปเลยว่ามันไม่มีคำตอบ เช่นข้อนี้ก็เขียนว่าไม่มีคำตอบ เขียนไปเลย เรียบร้อยแล้วครับ ก็จบไปแล้ว8ข้อนะครับ